สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วน้อง สูบน้ำเล็กน้อย ปึ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ นี่ ปึ๊บ นั่น ปึ๊บ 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 อ๋อ สวยข้าว ทำให้คลายความร้อน ความชื้น ออก FC เสียงนกครุง โอ้ย อะไรวะ เพลงนี้ ก็ร้องละ เอาออกที ชึบ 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 ฟู ครับ จากกันละวันออกพรรษา ที่นี้ คอยละคอยอ้ายทั้งปี คอยละคอยอ้ายทั้งปี เรียบร้อย แป๊บเดียวนะครับ FC กับข้าวมีแล้ว รอแค่อุ่น เป็นกับข้าวเมื่อคืน พอได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดูว่าคุณปุ้ยทำอะไรอยู่ที่ร้านนะ FC เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะครับผม เราจะไปดูคุณปุ้ยเฝ้าร้าน โอ้ย วันนี้ก็เงียบเหงาอีก FC เฮ้ย ฝนตกตลอดเลย ฝนตกตลอดทั้งวัน ตกตกหยุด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 ตกตก ดิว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  ตืดตืดดิว น้ำลดละ น้ำท่วมเขาว่าดีกว่าฝนแล้ง จะหาหอยเชอรี่กันนะ ไปก้อยหอย อยากกินก้อยหอย น้ำเริ่มลดแล้ว น่าจะมองเห็นหรือเปล่า อาหารบ้านเราก็มีเท่านี้ มีไหมเอ่ย ไม่เห็นน้ำลดแล้ว น้ำลดให้รีบขึ้น ฮะ น้ำขึ้นให้รีบตัก น้ำลดอ่ะ แต่หมาตัวนี้ทำอะไรนี่ คุณยายสีดา อันน่ะ นั่นน่ะ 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 คุณยายสีดา โอ้โห ออกมาเลยเนาะ ไม่มีอะไรหรอก เรียกคุณยายเฉยๆ อื้อหือ มันอะไร หรือมันสวนสัตว์หรืออะไรนี่ ฮะ
โอ้ย เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว เพื่อนเถอะ โอ้ยสุด
เดี๋ยวหมาสลบ หิวข้าวแล้วอะ
เอ้า ก็อยู่บ้านเด้ สวัสดีค่ะ
ฉันจะกินข้าวพร้อมเธอ เพราะเธอคือสิ่งสำคัญ ที่ทำให้ฉันต้องกินข้าว
หาอยู่กับเขาให้ก็ว่าเถาะ
<laughs>
บ่พ้นมือ
ไม่ใช่ คุณอย่าเจตนาแบบนั้นสิ
โจงโทงเลยแหละเนี่ย
<laughs>
พ่อใหญ่อันนี้
ผมขาดคุณไม่ได้ ให้กินข้าว เข้าใจไหม
ก็หมดกับพูดกับเจ้าแล้ว ค่อยว่าเขา
อะไร
ว้าย
บ่ได้ใส่ บ่ได้ใช้อะไรเลย แม่ใหญ่นี่
เออ พ่อใหญ่นี่เอ้ย
เออ
มาตามหลอกหลอนข่อยถึงนี่นะเขาเนาะ
เอา เขาก็นึ่งแล้วแล้วไง เสร็จแล้วไง เผื่ออยากมีเพื่อนกินข้าวนะ
เทมาเนี่ยอยู่เพื่อน
โอ้ย แล้วลูกน้องจะเอาอะไรนี่
ทุกตัว นี่ จองพื้นที่เรียบร้อย
งั้นก็ยังไม่กินก็ได้ รอเจ้าพร้อมก่อนค่อยกิน เอกกี้ ซียู ก็รอเมียนะ อดเอา หิวส่ำใดก็อดเอา
ไม่ต้องมามุกกดดัน เอ๊ะ
ไม่ได้กดดัน
เออ
หิว อดเอา อดเอา อด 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 ไม่เป็นไรนะครับ เราเป็นผู้ชายเราต้องอดทน
อดไป อืมถูกต้อง
ผู้ชายร้องไห้ ไป
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว มีอะไรกิน
กับข้าวเมื่อวาน
มีอะไรมั่ง จะกินกับลูกสองคนนั่นบ่
<laughs>
น้ำพริกกะปิ
ใช่
แล้วก็ หน่อไม้ต้ม
ใช่ปลานึ่ง
ปลาหนึ่งบ่ อุ่นอุ่นก่อนเนาะ กินเนาะ นึ่งปลา อุ่นก่อนจะน้อยกันเนาะ เดี๋ยวค่อยเฝ้าร้านให้ เจ้าอุ่นกับเขาเด้อ เขาไม่ได้ใช้นะ เพียงแต่ว่า นะ <laughs> ไปค่อยเฝ้าร้านให้
อ่ะเยกเยก เยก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 อ่ะ
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยว เราค่อยกินข้าวด้วยกัน ก็ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้นะ ไม่ได้ใช้เลยนะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนดีกว่า FC สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ได้ค่ะ